วันนี้ Mae Tumพาทำchannel นะคะ พามากินไส้กรอกนี่วันนี้ซื้อมาสองแบบเลย ชอบกินไส้กรอกกับไส้กรอกเนื้อนะ อันนี้ไม้ละ15 บาทนะคะ อันนี้ก็40 บาท7ลูก40นะคะ อันนี้ขิง จานนี้ทั้งจานแม่ตุ้มซื้อมาเพิ่มนะคะ ทั้งผักทั้งอะไรกลัวแม่ค้าให้น้อยเนาะนี่